สวัสดีคนดูด้วยนะครับ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ โอเค ใส่หูฟังเรียบร้อย เดี๋ยวผมลองคอมเมนต์ก่อน ไม่รู้ตอนแรกมันคอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะ โอเคขึ้นปกตินะ นี่เป็นฟาร์มสำรองของผมนะ มันจะเตียนๆนิดนึง แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นอะไรหรอกนะ <laughs> มีไว้ประดับไว้เฉยๆ ไม่ได้เล่นอะไรเนาะ ใจฉันจะ แต่ฉันคนเดียวฉันคนเดียว ฉันแต่ฉันคนเดียวฉัน เงียบกริบ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยเลยนะครับ เงียบกริบเงียบกริบ <laughs> คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สามทุ่มห้าสิบ ผมว่าถ้าเงียบๆผมก็คงไม่นานหรอก <laughs> ผมว่าผมก็คงต้องไปเหมือนกันถ้าเงียบๆผมคงอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ <laughs> โอ้ เก็บข้าวไปสี่ร้อยกว่าต้นแล้วนะ ผมก็ขายปล่อยไปที่สิบบาท น่าจะขายออกไวสุดนะ แต่จริงๆ สามหกบาทก็ออกไวเหมือนกันนะผมว่า แต่ผมปล่อยแค่สิบบาทก็พอละ <laughs> โอ้ กดหัวใจให้ก่อนครับ อืม เนี่ยลงประมาณนี้เลยสิบบาท <laughs> โอเค สี่ทุ่ม ถ้าสี่ทุ่มเงียบๆผมว่าผมก็คงพักแล้วแหละวันนี้นะ <laughs> แล้วผมกะว่าจะไม่ได้ไลฟ์หรอก แต่ผมก็ว่างๆนิดนึงก่อนนอนนะ ก็มาไลฟ์สักหน่อย สี่ทุ่ม ถ้าเผื่อเงียบๆผมว่าผมก็คงลงแล้วแหละ <laughs> บ่อกุ้ง ล็อบสเตอร์ นะครับ หกตัวนะ จริงบ่อเนี้ยมันก็ถ้าถามว่าสำคัญไหมผมก็บอกยากเหมือนกันนะ <laughs> ผมว่ามันก็สำคัญอยู่ในระดับหนึ่งนะ บ่อพวกนี้นะ ขนเป็ดเนี่ย ผมคิดว่ากุ้ง ล็อบสเตอร์ เนี่ย น่าจะมีประโยชน์มากกว่าขนเป็ดนะ ขนเป็ดเนี่ยมันราคาดีนะ อ่า พูดตรงๆเลยขน ขนเป็ดเนี่ยราคาดีกว่านะ แต่ว่าวัตถุดิบที่มันเอาไปทำได้ มันก็เป็นแค่ขนเป็ดอะครับเนาะ <laughs> มันก็เอาไปทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เนี่ย ขนเป็ดเนี่ยเอาไว้สักสี่บ่อกำลังดี ส่วนล็อบสเตอร์เนี่ย หกบ่อไปเลย ส่วนพวกปลาแหเนี่ย ผมว่าสักห้าบ่อ อ่ะ เพราะว่าระยะเวลามันตกเนี่ย น่าจะตกประมาณวันหนึ่งหรือเปล่า สามชั่วโมงเนาะ สามชั่วโมงได้ปลา สามชั่วโมงได้ปลามาสามตัว แล้วถ้าเผื่อเรามีห้าอันก็ได้ปลาครั้งละสิบห้าตัวภายในสามชั่วโมง ครึ่ง อ่า ส่วนเวลาที่มันทำเนี่ย อยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงครึ่งเหมือนกันเลยนะ ก็ มันก็ดีอยู่เนาะ แต่ว่าใช้เวลาค่อนข้างนานนะ มันอาจจะไม่ค่อยนิยมใช้กันสักเท่าไหร่เนาะ สวัสดีคนดูหนึ่งคนด้วยนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ <laughs> ถ้าเป็นคนไทยก็พูดคุยกันได้นะครับผม <laughs> เล่นกี่ ไอ ดี ครับ อ่า น่าจะห้าหก ไอ ดี ครับผมนะ ไอ ดี ผม นี่ก็ประมาณนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ไอ ดี ครับผม ถ้ารวม ไอ ดี หลักผมก็ห้า <laughs> แต่จริงเล่นอยู่ ไอ ดี เดียวครับผม ไอ ดี อื่นไม่ได้เล่นเลย <laughs> เล่นอยู่แต่ ไอ ดี เดียว ช่วงนี้ เฮเดก็ เวลามีอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่ๆชอบอัปเดตเข้ามาแบบพร้อมๆกันนะ เราจะทำไม่ค่อยทันนะครับ อีเวนต์รถกระบะก็มาพร้อมกับคันที่แฟร์ชนกันเฉย เอ๊ะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ <laughs> ผมก็เล่นอยู่สองไอดีปุ๊บ <laughs> ใช่ครับ มันต้องปลูกผักวนไปเรื่อยๆนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ทำอะไรนะเฮียเด ถ้าเข้ามาเรากดทำนู่นทำนี่ครบทุกอย่างแล้วมันก็ไม่เหลืออะไรต้องทำแล้วนะ <laughs> ถ้ามีหลายไอดีอะผมว่ามันดีตรงที่มันแบบ ถ้าเผื่อขยันเล่นนะ ถ้ามีหลายไอดีนี่มันจะแบบไม่เบื่อหรอกครับ มันก็เล่นทุกไอดี พอเล่นครบทุกไอดีเราก็วนกลับมาเล่นไอดีแรกใหม่ก็น่าจะมีอะไรผลิตเสร็จแล้วแหละ ห้าอัน โอ้โห คนกดไปไวกว่าผมนะ จริงโฉนดเนี่ยผมก็มันตันหมดแล้วอะครับผม มันต้องเอามาเปิดไอ้โฉนดสีขาวเนี่ย ผมขี้เกียจหานะ เนี่ยมันตันหมดทุกอย่างแล้วนะ เหลือแต่ต้องใช้พวกโฉนดสีขาวเนี่ย มันเลยวุ่นวาย จริงถ้าต้นไม้พวกเนี้ย ถ้าเหลือไว้เนี่ยผมว่าถ้าเก็บไว้ก็ก็สวยดีนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่สามารถปลูกกลับกลับใหม่ได้นะต้นไม้พวกนี้นะ ถ้าตัดไปแล้วก็หายไปเลยเนี่ย ผมก็เพิ่งจะมาเก็บไว้เนี่ย ได้แค่หย่อมเดียว <laughs> ที่เหลือตัดทิ้งหมดแหละ <clears throat> นมวัวนะ คลังเต็มซะแล้ว จริงผมเนี่ย ถ้าพูดตามตรงแล้วผมเป็นคนชอบแต่งฟาร์มนะ จนไปเปิดร้านแต่งฟาร์มนะ ใน ในเพจ ในเฟซนะ ไปโพสต์ตามกลุ่มนะ <chuckles> พอแต่งอยู่ช่วงนึงผมแต่งไปแต่งมาแล้วมันปวดหัวยังไงบอกไม่ถูก <chuckles> ผมน่าจะรับแต่งฟาร์มมาสักประมาณ สามสี่ เดือนได้นะ งานน่าจะประมาณ สองร้อย กว่างานนะ โอ้โห ปวดหัวมากเลยนะตอนนั้น พอไอ้ทำแรกๆอ่ะมันสนุกมันได้เงินด้วยแหละ แต่พอหลังๆนี่มันเริ่มไม่สนุกแหละ <chuckles> มันเริ่มเครียดแทน <chuckles> มันเริ่มเครียด มันเริ่มนึกไม่ออก นั่นแหละ ผมก็เลยตัดสินใจเลิก เลิกทำไปนะ ก็มาทำอย่างอื่นแทนนะครับ พอรับแต่งฟาร์มเนี่ย ถ้ามันรับแต่งเฉยๆเนี่ย มันค่อนข้างยากนะ ต้องเป็นคนที่ชอบลงพวกไอเดียแต่งฟาร์มอย่างเงี้ย มันจะได้เปรียบคนอื่นเขานะ เพราะว่าคนจะชอบชอบมาดูเราเนาะ พอเห็นเรารับแต่งฟาร์มเขาก็จะมาจ้างเราด้วยนะ <coughs> ผมก็เลิกรับมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ <coughs> ถ้าเลื่อนย้อนคลิปของผมกลับไปดูเนี่ย น่าจะมีคลิปที่ผมลงแต่งฟาร์มไว้อยู่นะ น่าจะเยอะเลย ช่วงนั้นผมทำเน้นลง YouTube ด้วยไง ผมได้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่มัน มันลื่นไง ผมเลยมาทำกลับมาทำ YouTube เนาะ ถ้าย้อนกลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ย้อนคลิปผมเก่าเนี่ย น่าจะสักประมาณแปดเดือนที่แล้ว แปดเดือนที่แล้วนี่คือน่าจะงานสุดท้ายของผมที่ผมลงนะ โอเคครับ ก็ต้องขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะที่นั่งดูเป็นเพื่อน นั่งอยู่เป็นเพื่อนผมมาเนาะ <laughs> วันนี้ผมก็คงพักแล้วล่ะครับผม เดี๋ยววันอื่นเดี๋ยวผมมาไลฟ์เล่นใหม่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าไลฟ์เกมอะไรนะ ผมก็เล่นแต่เกม Hay Day นะ <laughs> ถ้ายังไงเดี๋ยวก็ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่แล้วกันนะครับ ไม่วันอื่นเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ให้ให้ทราบแล้วกันนะ เผื่อใครอยากกดเข้ามาดูผมนะ <coughs> ไปแล้วครับผม บ๊ายบายนะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ไปครับผม บ๊ายบายนะ ฝันดีครับผม ราตรีสวัสดิ์